ท่าน วิสิทธิ์ตามด้วยท่านวุฒิพงษ์นามบุตรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงรายครับ เรื่องหารือวันนี้นะครับผมขอนำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับในอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งไปขอรับบริการนะครับในเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับการดูแลรักษาความเจ็บป่วยนะครับที่โรงพยาบาลอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายครับ โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับอำเภอเวียงป่าเป้าครับยกฐานะเป็นโรงพยาบาลสิบเตียงครับเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลเก้าสิบเตียงครับได้ขยายมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ แต่ท่านประธานครับ โรงพยาบาลอำเภอเวียงป่าเป้า ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในเรื่องอาคารนะครับจากทางรัฐบาล หลังสุดครับอาคารที่ก่อสร้างครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับท่านประธาน สามสิบสอง ปี ที่ผ่านมานะครับสามสิบกว่าปีครับไม่มีงบประมาณจากทางรัฐบาลนะครับได้ไปช่วยเหลือเลย ที่ผ่านมานะครับ ในพื้นที่ครับพี่น้องประชาชน นะครับคหบดี นะครับตลอดจนผู้นำชุมชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน แม้แต่พระสงฆ์ครับก็ต้องเรี่ยรายหาเงินสนับสนุนเพื่อให้กิจการโรงพยาบาลเดินมาได้ สถิติหลังสุดนี้นะครับโรงพยาบาลเวียงป่าเป้านะครับมีผู้ป่วยมาใช้บริการนะครับปีละร่วม สองแสน คน เพราะให้บริการนะครับอำเภอใกล้เคียงด้วยไม่ว่าอำเภอวังเหนือลำปางไม่ว่าอำเภอพร้าวที่จังหวัดเชียงใหม่แม้แต่อำเภอแม่สวยครับในจังหวัดเดียวกันก็มาใช้บริการแห่งนี้เพราะนั้นวันนี้นะครับก็ขอ นำปัญหานี้นะครับแจ้งไปทางรัฐบาลครับว่าอาคารสถานที่ขาดแคลนมากบุคลากรทางการแพทย์นะครับขาดแคลนอย่างสูงพื้นที่โรงพยาบาลนะครับมีถึงสามสิบหกไร่ยังสามารถก่อสร้างอาคารได้ก็ขอนำเรียนนะครับว่าที่กระทรวงสาธารณสุขครับช่วยดำเนินการด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับต้องขอชื่นชมครับพระท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงครับท่านอนุทินชาญวีรกูลครับท่านเป็น รัฐมนตรีที่ลงพื้นที่มากจังหวัดเชียงรายท่านไปบ่อยครั้งครับวันนี้ก็ขอชาวเชียงรายครับขอฝากขอบพระคุณท่านด้วยนะครับและขอช่วยดูแลที่อำเภอเวียงป่าเป้าด้วยครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับต่อไป